อนุสาวรีย์ชัยนะฮะ1 กม.ลงซ้าย อนุสาวรีย์ชัย ร้านเปิดอยู่ อากาศเย็น ออฟฟิศ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแถว อยู่ในอนุสาวรีย์ชัยนะฮะข้างล่างจะเป็นจุดศูนย์รวมเลยนะจุดศูนย์รวมของรถ ทั้งรถตู้รถอะไรอยู่ตรงเนี้ยศูนย์รวมเขาเรียกว่ากม.ที่1ของกรุงเทพมหานครให้จับจุดจากกรุงเทพ จะออกจากกรุงเทพไปไหนก็ตามให้จับจุดที่กม.1ก็คือกม.0กม.0ที่อนุสาวรีย์ชัยนี่แหละครับกม.0กม.0สทล ข้างหน้าก็จะมองเห็น รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตรงไป มีสองสายสายสีเหลืองกับสายสีอะไรมันสวนกันอยู่เนี่ย รถไฟฟ้า E20 นี่ค่อนข้างจะกินนะ เพราะว่ากระบะ พวกแรงงานใช้กระบะไม่กินอย่างนี้เลยไอ้คันนี้กินมา จะลองไปดูว่า ราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกบางแคบางบัวทองตรงไป จะเสียตังค์ไหมดูดิ ข้างหน้าก็ติดอีกนะ พระราม6 1 กม. ราชพฤกษ์กาญจนาตรงไป ราชพฤกษ์กาญจนาตรงไปเดี๋ยวผู้รายงานจะตรงไป เอ๊ะทำไมมันติดเยอะนะไม่เข้าใจว่ะ เส้นนี้อันนี้อะไรนะ วิชัยยุทธอ๋อโรงพยาบาลวิชัยยุทธ วิชัยยุทธ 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 วิชัยยุทธ5โรงพยาบาลวิชัยยุทธอยู่ซ้ายมือ งามวงวานแจ้งวัฒนะราชพฤกษ์กาญจนาตรงไปพระราม6ออกซ้ายคลองประปา กำแพงเพชร1แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์กาญจนาตรงไป ราชพฤกษ์กาญจนาแจ้งวัฒนะตรงไป ราชพฤกษ์งามวงวานกาญจนาตรงไป ตรวจจับความเร็วเอ้ยไม่น่าเชื่อ <laughs> มีการตรวจจับความเร็วด้วยนะนี่นะ เส้นนี้ ตรงข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์เขาเรียกอะไรนะ ศูนย์รถ ขนส่ง หมอชิดใหม่ เนี่ยซ้ายมือเนี่ย ที่กำลังก่อสร้างถ้าผู้รายงานจำไม่ผิด กาญจนาบางแคบางบัวทอง น่าจะเป็นตรงเนี้ยเนี่ยศูนย์เนี่ย ซ้ายมือเราเนี่ย ศูนย์ขนส่งแถวนี้แหละ กาญจนาบางแคบางบัวทองตรงไป เนี่ยสถานีรถไฟอะไรมาอยู่แถวนี้ เยอะเลยตรงสถานี ซ้ายมือนี่แหละครับ บางแคบางบัวทองตรงไปเนี่ยบางแคบางบัวทองตรงไป ถนนราชพฤกษ์ ถนนราชพฤกษ์ถนนกาญจนาภิเษกบางแคบางบัวทองตรงไปครับ ดูช่องให้ถูก เฮ้ย เฮ้ยนี่ทางนี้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  มาทางนี้มาทางนี้ โอเคมาทางนี้ เดี๋ยวจะเข้าผิด